ก็สวัสดีครับ น้องใบบัวฟาร์มครับผม
ทุ่มเท
ก็เพื่อนะครับผม
ทุกวันให้ดี
เพื่อเร่ง
สู้แค่
การผลิตตอนนี้นะครับผมไก่คัดผ่านมีน้อยนะครับผมไก่หนุ่มมีน้อยนะครับผม
เกินไปก็
จะมีก็แต่ลูกไก่นะครับผมจะมีก็แต่ลูกไก่นะ ก็ในส่วนของลูกไก่นะครับผม
ครอบครัวต้องมาก่อน
เริ่มต้นที่
ไม่ท้อสักอย่างเดินหน้า
15 แดงขึ้นไปนะครับผม 15 แดงขึ้นไป
สู้ๆ
นะครับผมก็แล้วแต่ในส่วนของเกรดพ่อแม่พันธุ์นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็แม่พันธุ์ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 15 แดงขึ้นไปเหมือนกันนะครับผมแล้วแต่เกรดพ่อแม่พันธุ์เหมือนกันนะครับผมในส่วนของไก่ตอนนี้นะครับผมกำลังนะครับผมกำลัง <coughs> พัฒนาแล้วก็เพิ่มปริมาณการผลิตนี่นะครับผมเดี๋ยวพาชมกัน ก็เพิ่งทดลองทำนะครับเพิ่งทดลองทำนะก็ไว้ใต้ต้นไม้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็แขวนรังไข่นะครับ พอดีไปเจอพี่ท่านหนึ่งในตอตอนะครับเขาใช้โอ่งในการแขวน <coughs> มองแล้วก็นี่เริ่มไข่กันแล้วนะครับผมนี่นะเริ่มไข่กันแล้วโอเคก็ <coughs> อันนี้ก็เริ่มไข่แล้วเห็นไหมก็ดูน่าจะได้ผลลัพธ์พอสมควรอันนี้ฟักแล้วนะครับผมอันนี้ฟักแล้วนะ <coughs> นี่นะครับผมก็เป็นการขยายกำลังการผลิตเนื่องจากกรงไม่พอนะครับ นี่นะกรงไม่พอก็จัดให้แบบนี้นะครับผมนี่เลยนะก็ตามนี้นะครับผมนี่นะนี่ไข่แล้วอันนี้เป็นลูกเดอะฮักแล้วก็แขวนป้ายในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอะประวัติต่างๆไว้ทุกตัวนะครับผม <coughs> ของผมก็จะมีคลิปหนีบเนี่ยตัวไหนไข่ก็จะมีคลิปหนีบอย่างเงี้ยนะครับผมคลิปหนีบแล้วก็ผสมพ่อไหนไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ตอนนี้ผมเน้นหยางๆนะเน้นหยางๆเลยนะครับผมเพราะหยางๆเนี่ยคางได้หงอนได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอาไปพัฒนากับ <coughs> พ่อพันธุ์ที่เป็นในส่วนของสายประวุฒิต่างๆนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่นี่นี่ไข่แล้วนี่นะครับผมก็เน้นหยางๆเหมือนกันนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวจะทำการสั่งสุ่มเพิ่มอีกสักประมาณสัก100ใบถึง 200 ใบแหละนะครับผมก็จะเรียงยาวไปถึงเนี้ยใต้ต้นไม้นะครับผมก็ยังไงฝากติดตามน้องใบบัวฟาร์มด้วยครับผมสวัสดีครับ